Doe a deer, a female deer, ray a drop of golden sun. Me a name I call myself, far a long, long way to run. So a needle pulling thread, la a note to follow so. Tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to dough. Doe a deer, a female deer, ray a drop of golden sun. Me a name I call myself, far a long, long way to run. So a needle pulling thread, la a note to follow so. Tea, a drink with jam and bread,
That will bring us back to the
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์วิชาดนตรีกับคุณครูเสกนะครับ วันนี้เนี่ยเราเจอกันสัปดาห์ที่ สาม แล้วอ่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนร้องเพลง Doe a Deer a Female Deer เด็กทำได้ไหมครับอ่าโอเคสำหรับคนที่ยังไม่ส่งคลิปวิดีโอนะครับส่งสามารถส่งย้อนหลังได้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนอยู่ สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องลักษณะของตัวโน้ตนะครับ เรื่องที่สองก็จะเป็นร้องเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ร้องเพลงแล้วนะครับอ่าวันนี้เนี่ยเราจะร้องแบบโซเฟตโดเรมีฟาซอลลาทีโดอ่าและทำมือประกอบไปด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า solfege hand sign นะครับทำมือประกอบ solfege hand sign วันนี้เนี่ยจะมีคุณครูต่างชาติมาช่วยคุณครูสอนด้วยนะครับอาจะเป็นใครเดี๋ยวเด็กเตรียมดูนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเรียนร้องนะครับ เรามาเรียนแบบฝึกหัดก่อนดีกว่า ลักษณะของตัวโน้ตเด็กๆมีแบบฝึกหัดแล้วนะครับอ่าคุณครูส่งไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปแล้วอ่าเด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยอ่าคนที่สามารถทำด้วยฟังไปด้วยก็ทำลงมือทำได้เลยนะครับ โน้ตตัวแรกที่เราจะเรียนวันนี้ ในภาษาไทยเรียกว่าโน้ตตัวกลม ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า whole note นะครับ whole note อ่ะเดี๋ยวเราพูดตามครูนะครับ whole note โอเค โดยเฉพาะห้องหกนะครับ ต้องสะกดให้ได้เลยว่าเขียนยังไง เพราะว่าข้อสอบของห้องหกจะออกเป็นภาษาอังกฤษ ห้องห้าจะออกเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า ทำไมภาษาไทยถึงเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวกลม เด็กๆสังเกตไหมครับ วิธีการเขียนเนี่ยจะเขียนเป็นวงกลม ก็เลยเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวกลมนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า whole นะครับ แปลว่าเต็ม อ่า เต็มไม่แบ่งเลย ในในห้องดนตรีนะครับ จะมีอยู่สี่จังหวะ อ่า โน้ตตัวนี้เนี่ยมีอยู่สี่จังหวะพอดีเป๊ะ เต็มห้องดนตรีเลย เขาถึงเรียกว่า whole note อ่า เหมือนกับพิซซ่าที่คุณครูเอารูปไปให้ดูนะครับ ไม่ถูกแบ่งเลย หรือจะเป็นเค้กก็ได้ เค้กไม่ถูกหั่น ไม่ถูกแบ่ง ก็จะกลายเป็น whole cake นะครับ เต็ม เต็มถาดเลย โอเค แต่แต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูตัดแบ่งครึ่ง อ่า คุณครูตัดโน้ตแบ่งครึ่ง หรือตัดพิซซ่าแบ่งครึ่ง จากเต็มก็จะกลายเป็นครึ่ง ใช่ไหมครับ อ่า โน้ตตัวต่อไป ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า half note อ่า half แปลว่าถูกแบ่งครึ่งนะครับ ในภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เราจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวขาวนะครับ เด็กๆสังเกตที่หัวโน้ตนะครับ หัวโน้ตจะเป็นสีขาว เราถึงเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวขาว อ่ะ เด็กๆเริ่มเขียนจากหัวก่อนนะครับ ให้เขียนเป็นรูปวงกลม ปั๊บมีหางขึ้นไป หรือว่าจะเขียนหางลงมาก็ได้นะครับ อ่า โน้ตตัวนี้นะครับ เด็กๆสังเกตไหมว่า โน้ตตัวนี้เนี่ยจะหัวเป็นสีขาว โน้ตตัวกลมก็หัวเป็นสีขาว แต่สองตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่โน้ตตัวกลมจะเป็นกลมอย่างเดียวไม่มีหาง แต่โน้ตตัวขาวกลมด้วยแล้วก็มีหางขึ้นไปด้วย นี่คือโน้ตตัวขาวนะครับ อ่ะ โอเค โน้ตตัวกลมใช่ไหมครับ มีอยู่สี่ แต่โน้ตตัวขาวถูกแบ่งครึ่ง อ่ะ มีค่าเท่ากับสองนะครับ ต่อไป แบ่งครึ่งแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คุณครูจะแบ่งครึ่งเป็นอย่างนี้อีก อ่า แบ่งอันนี้แล้วก็แบ่งแบบนี้อีก ก็แบ่งเป็นสี่ใช่ไหมครับ อ่า โน้ตตัวต่อไป เราจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวดำนะครับ ในภาษาไทยที่เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวดำ เพราะว่าหัวโน้ตเป็นสีดำ เราถึงเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวดำนะครับ เขียนเหมือนโน้ตตัวขาวทุกอย่าง แต่หัวทึบๆเป็นสีดำนะครับ อ่า ในภาษาไทย ส่วนภาษาอังกฤษที่เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่า quarter note นะครับ quarter นะครับ quarter note เพราะว่า quarter ในภาษาอังกฤษแปลว่าสิ่งของที่ถูกแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะครับ อ่า อะไรก็ได้ที่ถูกแบ่งเป็นสี่ชิ้นเนี่ย เราจะเรียกว่า quarter นะครับ อืม โอเค ผ่านเลยนะครับ โน้ตตัวต่อไป เราจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่า โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น อ่า ในภาษาไทย ที่เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ เด็กๆ เห็นไหมครับว่าเนี่ย ลักษณะเหมือนเบ็ดตกปลาเลย อ่า เราจึงเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวเขบ็ตนะครับ แต่เด็กๆเห็นไหมครับ อ่า ข้างบนกับด้านล่างน่ะ ด้านบนกับด้านล่างน่ะ มันคือโน้ตตัวเดียวกันนะครับ แต่ด้านบนเนี่ย เป็นโน้ตที่หางไม่ได้มัดรวมกัน แต่โน้ตตัวด้านล่างเนี่ย เป็นโน้ตที่เอาหางมามัดรวมกัน มันคือโน้ตสองตัวนะครับ เห็นไหมด้านบนก็หนึ่งตัว สองตัว ด้านล่างก็หนึ่งตัว สองตัว แต่เอาหางมามัดรวมกันนะครับ ในภาษาไทยจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น อ่า แต่ภาษาอังกฤษจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่า eight note นะครับ eight note ก็คือสิ่ง อ่า eight ในภาษาอังกฤษแปลว่าสิ่งของที่ถูกแบ่งไปเป็นแปด เด็กๆลองนับตามรูปพิซซ่านะ ครบแปดไหม อ่า ลองนับซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบนะครับ สิ่งของที่ถูกแบ่งไปเป็นแปดชิ้น อ่า แบบนี้เนี่ย เรียกว่า eight นะครับ ถ้าเป็นโน้ตก็ eight note ถ้าเป็นพิซซ่าก็ eight พิซซ่า จะเป็น อ่า เค้กก็จะเป็น eight อ่า เค้กนะครับ อ่า โอเค สุดท้ายแล้ว ต่อไปโน้ตตัวสุดท้าย คือโน้ตตัวเขบ็ตเหมือนกัน แต่โน้ตตัวนี้เนี่ย เป็นเขบ็ตที่เป็นสองชั้นในภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับ จะมีหางอยู่สองหางเขบ็ตสองชั้นในภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะเรียกโน้ตตัวนี้ว่า sixteen note นะครับ แปลว่าสิ่งของที่ถูกแบ่งไป สิบหก ชิ้นนะครับ ลองนับดูซิครบ สิบหก ไหมครับ อ่าลองนับซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครบนะครับ โอเค อ่ะ เด็กๆฝึกเขียนเสร็จกันแล้วหรือยัง สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแบบฝึกหัดและส่งเข้า Google Classroom ให้คุณครูด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณครูตรวจเช็คคะแนนให้ อ่ะ โอเค แบบฝึกหัดผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย เราจะมาเรียนโซเฟตกันแล้ว โซเฟต hand sign อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ solfège hand sign กันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูต่างชาติเขาเนี่ยจะถามว่าเพลงที่กำลังร้องอยู่เนี่ยคือเพลงอะไร ถ้ามีคนตอบได้แสดงว่าคนนั้นเก่งมากเลยนะครับอ่ะไปดูกันเลย
Hey everybody, and welcome to another episode of Preschool Prodigies. My name is Mister Rob, and I'm very, very excited that you're here today. Today we're gonna be singing and hand signing with some solfege songs. These are famous songs that you definitely know, and I want you to listen and tell me, what song is this? So what we're gonna do is the music's gonna come this way, and we're gonna use some hand signs to sing and sign with the music. Then when we're all done, I'm gonna ask you, what song is it? And we're gonna jump into the next one. All right, jump right in, okay? So this is gonna be our first song. We're gonna sing and sign. You're gonna listen and tell me what song it is. When the music comes this way and hits the line, that's when we're gonna sing. Here we go. Mi, re, do, re, mi, mi, mi. What song is that? Re, re, re. Keep on going. Mi, sol, sol. What song is it? Mi, re, do, re, mi, mi, mi. Back to re. Re, Re, mi, re, do. Do you know what song it was? Yeah, it was Mary Had a Little Lamb. Did you hear it? It kind of went like this. <gasps> Mary had a little lamb, and so on. Nice job with that one, everybody. All right, we're gonna jump into the next song. Woo, it's cold here. I wonder what song it's gonna be. All right, are you ready? Here it comes, flat hands. One, two, ready, we've got me, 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 me. It's slow, but it sounds like me, sol, do, re, mi. Jingle what? You got it to fa, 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 mi, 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 re, re, mi, re. Up to sol, to sol. It's jingle bells. Me, me, me. King and sign. Me, me, me. Almost to the end. Mi, sol, do, re, mi. One more time with a thumbs down for fa. Fa, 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 mi, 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 sol, sol, fa, re, do. Nice job with Jingle Bells, everybody. Great job singing and hand signing. All right, let's jump into the next song. I wonder what song this one's gonna be. Here it comes. Do, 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 re, mi, mi, re, mi, fa, sol. You got it? Do, sol, mi, do, sol, fa, mi, re, do. One more time. Do, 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 re, mi, mi, re, mi, fa, sol. To do. Do, sol, mi, do, sol, fa, mi, re, do. You know what song it is? Yeah, you do. I mean, we're on a boat. It's gotta be row, row, row your boat. Nice job with that one. We're gonna jump into the next song.
All right, let's jump into the next song. Here comes, ready, set, we got do, do, sol, sol, la, la, sol. What song is it? Fa, fa, mi, mi, re, re, do. Yeah, it's sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Again, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Whoops. Back to do, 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 sol, sol to la, la, la to sol, sol, back down to fa, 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 flat hands, mi, mi, re, re, do. What song was that one? Yeah, it's Twinkle, Twinkle, Little Star. We're out here in space. It had to be Twinkle, Twinkle, Little Star. If you thought it was Baa Baa Black Sheep or the A B C song, they actually have the same melody. It's sung to the same tune. So if you thought it was either of those, you were right. It's the same thing. All right, we're gonna jump in and do one more today. Let's go. Ready, set. So we're here in Paris, France. Huh, I wonder what songs that we know that are in French. Well, maybe we'll jump in, sing the solfege, and we'll figure it out. One, two, ready, we got do, re, mi, do, do, re, mi, do, mi, fa, sol. Again, mi, fa, sol, sol, la, sol, fa, mi, do, sol, la, sol, fa, mi, do, a do, sol, do. You sing. Do, sol, do. What song was it? It was Are You Sleeping or Frere Jacques. Hey, great job today, everybody. Give yourself a huge round of applause. Nice job singing and hand signing with all these famous melodies.